สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับรายการสวยใสใส่ใจสุขภาพกับแอมริสค่ะ ยังคงอยู่กับเอนะคะ ที่รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ที่จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปรู้ลึกเกี่ยวกับสุขภาพภายในนะคะ สู่ภายนอกทั้งคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายค่ะ วันนี้ค่ะก็เช่นเคยนะคะ เหมือนคราวที่แล้ว เราจะมารู้เกี่ยวกับปัญหาของคุณผู้ชายมาเอาใจสุขภาพของคุณผู้ชายสักนิดนึงละกันค่ะ เป็นประจำค่ะ คราวที่แล้วผู้ชายคนนี้ก็อยู่กับเอนะคะ คราวนี้เขาก็จะมาให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาวินนะคะ คุณเอกสิทธิ์ คุณเอกพิสิทธิ์ บุญชนะ ประธานกรรมการบริหารบริษัทเอ็มริสกรุ๊ปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้สบายดีไหมคะ ไม่ได้เจอกันหลายวัน
ก็สบายดีครับ
สบายดีนะคะ
ครับ
ยังดูหนุ่มยังดูแน่นอยู่เลยนะคะ คุณเอกของเรานะคะวันนี้ค่ะก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาวินสำหรับคุณผู้ชาย
ครับ
ใครที่เพิ่งเปิดมาดู เดี๋ยวจะให้คุณเอกเนี่ยช่วยพูดเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ให้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะคะว่าตัวนี้เนี่ยมันคืออะไรคะ
ครับ ได้ โอเค สำหรับผลิตภัณฑ์มาวินนะครับ ก็ตอนนี้ก็หลายๆฝ่ายนะครับ ลูกค้าที่ ซื้อไปทานนะครับ แล้วก็พูดกันต่อๆกันไปนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสชี้แจงรายละเอียดให้ได้เข้าใจตรงกันว่าผลิตภัณฑ์มาวินเนี่ยคืออะไรกันแน่
ค่ะ
เพราะบางพื้นที่ก็บอกว่าเนี่ยมันเหมือนไวก้าแต่มันปลอดภัยนะ มันทำจากธรรมชาติอะไรเงี้ยนะเพราะว่า
ค่ะ
มันก็พูดต่อๆกันไปนะครับจริงๆต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาวินเนี่ยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ได้ขึ้นทะเบียนถูกต้องจดทะเบียนกับอย.กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยถูกต้องทุกประการนะครับและส่วนผสมในกล่องเนี่ยนะครับในทุกๆแคปซูลของเราเนี่ยเกิดจากการ
ค่ะ
เอาส่วนผสมที่เกิดจากธรรมชาติทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากเห็ดหลินจือนะครับสารสกัดจากโสมนะครับ
ค่ะ อืม
สารสกัดจากใบแปะก๊วยนะครับ หรือแม้กระทั่งสารสกัดจากหอยนางรม
โอ้โห
นะครับ ซึ่งทุกอย่าง
ครบ ค่ะ
เป็นของที่เกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินไทยทั้งหมด
อ่าเป็นของไทยนะคะใครว่าของไทยไม่มีดี
นะครับ ครับผม เอามีดีมากเลยนะครับจริงๆแล้วจะเรียนนิดหนึ่งนะครับว่า
<laughs> ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาวินเนี่ยนะครับ เราได้แนวคิดหรือไอเดียมาจากไหนนะครับ มีครั้งหนึ่งเนี่ยผมเองเนี่ยกับเพื่อนๆที่เป็นกลุ่มนายแพทย์ด้วยทั้งหมดนะหลายๆคนเนี่ยเราก็ไปที่อินเดียนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยที่บริษัทที่อินเดียเนี่ยผลิตสินค้าลักษณะเหมือนกับมาวินเนี่ยคล้ายๆกัน ต้องบอกว่าคล้ายๆกัน
ค่ะ
ซึ่งเป็นบริษัทที่ใหญ่มากในอินเดีย มียอดขายทางการตลาดเนี่ยปีหนึ่งประมาณ 80,000 ล้าน
อืม
80,000 ล้านบาท
80,000 ล้านนะคะ
ก็ไม่ต้องพูดเลยบริษัทนี้ร่ำรวยมากในอินเดีย
มากค่ะ
นะครับแต่ก็จริงๆแล้วก็บริษัทใหญ่สามารถดูได้ในอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆทั้งหมดนะฮะแต่ว่าตรงนี้ก็ไม่เปิดเผยชื่อก็แล้วกันนะครับแล้วเราเองเนี่ยก็ได้มีโอกาสซื้อผลิตภัณฑ์ตรงนั้นมาเอามา
ค่ะ ค่ะ
test กันเองเอามาทดลองกันเอง
ลองใช้กันเองก่อน
มันก็ต้องลองก่อนจริงๆพวกเราลองกันที่อินเดียก่อนแล้วนะฮะ
<laughs> อ๋อ
แล้วก็มาลองอะไรต่างๆแล้วก็หลังจากนั้นเราก็มีแนวความคิดว่าเอ๊ะสมุนไพรของอินเดียเนี่ย
ค่ะ
มันก็ดีๆหลายอย่างนะครับเพราะของเขาก็เป็นสมุนไพรเหมือนกันแต่เราเองเนี่ยบนผืนแผ่นดินไทยก็มีของดีเราก็มาใช้สูตรเทียบเคียงกันเอาให้ได้ผลใกล้เคียงกันมากที่สุด
อืม คือเรียกได้ว่าหาวัตถุดิบที่มีคุณสมบัติที่คล้ายคลึงกับวัตถุดิบของเขาใช่ไหมคะ
ถูกต้องถูกต้องเราก็ใช้เวลาอยู่เป็นปีนะครับกว่าจะได้สูตรตรงนี้ออกมานะครับที่ลงตัวนะฮะแล้วมันเป็นการผสมผสานที่ลงตัวกันมากเวลาคนทานเข้าไปนะครับเวลาคนทานตรงนี้วัตถุประสงค์หลักก่อนที่เราทำเนี่ยนะครับมาวินเนี่ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จริงๆหลักๆแล้วเนี่ยต้องการบำรุงร่างกายเป็นอันดับหนึ่งก่อนนะครับ
อืม บำรุงนะคะ
บำรุงร่างกายก่อนเพราะคนเราเนี่ยถ้าร่างกายแข็งแรงอะไรก็แข็งแรงหมด
ค่ะ
นั่นคือในความคิดนะครับ ทุกฝ่ายโดยทางการแพทย์ทุกคนก็เชื่ออย่างนี้นะครับโดยทางการแพทย์แผนจีนแพทย์แผนไทยแพทย์แผนอินเดียเขาเรียกว่าโดยภาพรวมเขาเรียกแพทย์แผนตะวันออกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือบำรุงให้ร่างกายแข็งแรงก่อน แล้วปลายทางมันก็จะดี
ค่ะ
ทุกส่วนของร่างกายนะครับคราวนี้ถ้าเจาะมาเนี่ยนะ สำหรับคนที่กินตัวนี้บำรุงเนี่ยเราบอกว่ากินเม็ดเดียวพอ
ค่ะ
นะครับแต่บังเอิญที่เขาได้ตีความหมายผิดเนื่องจากบางคนเนี่ยไปกิน2เม็ด
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นคะ
มันเข้มข้น
มันเข้มข้น
30 นาทีมันก็ดัน action
อ้าว
แต่ก็เลยเป็นเรื่องเลยเขาบอกว่าตัวนี้มันต้อง
แต่ก็ดีดีคะ
เราก็ไม่ได้บอกว่ามันไม่ดี
<laughs>
<laughs> มันก็ดีนะครับแต่ว่าอันนี้ต้องอธิบายให้ฟังนะครับแต่ไม่ใช่ว่าทุกคน2แคปซูล30
ค่ะ ค่ะค่ะ
นาทีจะ action หมด บางคนเบาหวานขึ้นตาแล้วนะครับมันก็นี่สุขภาพของใครของมันแต่ถ้าคนทั่วๆไป30
มันแล้วแต่คน อ๋อ ค่ะ
นาทีโอเคมันเป็นแบบนั้นจริงจากประสบการณ์ที่เขาใช้กันนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขากินเพื่อบำรุงก็แค่1เม็ด
ค่ะ ค่ะ
ก่อนนอนเท่านั้นก็ถือว่าโอเค
ค่ะ
ยกเว้นบางท่านที่ต้องการเป็นความต้องการเป็นอย่างอื่นโอเคก็จะ2เม็ดได้อะไรแบบนี้
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่แล้วแต่ลูกค้าหรือผู้บริโภค
แล้วแต่คนแล้วแต่ร่างกายคน
แต่สิ่งหนึ่งที่เรายืนยันได้ก็คือว่าสินค้ามาวินเนี่ยนะผลิตภัณฑ์มาวินเนี่ยปลอดภัย 100%
ค่ะ
นะครับแล้วมันเป็นการผสมผสานกันที่ลงตัวสมมุติเราทาน1เม็ด2เม็ดเข้าไปยกตัวอย่างนะ1 หรือ2เม็ดก็ช่างเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อันที่1ตัวออกฤทธิ์ตัวแรกก็คือสารสกัดจากเห็ดหลินจือ เห็ดหลินจือใครๆก็รู้ว่ามันเป็นสมุนไพรขั้นเทพของจีน
อืม ใช่แล้ว
ถูกไหมฮะ
คนถามหา
ถูกต้องหลินจือเนี่ยเขาบอกว่าถ้าต้องการบำบัดเซลล์ส่วนที่สึกหรอเนี่ยต้องหลินจือ
ค่ะ
ลิ้นจือบำบัดเซลล์ล้างพิษออกไปก่อน หลังจากนั้นสารสกัดจากโสมบำรุง
ค่ะ
นะครับ อันที่3ที่บำรุงคู่กันคือสารสกัดจากใบแปะก๊วย
ค่ะ
นะครับ อันที่4สารสกัดจากหอยนางรม action ทันที
โอ้โห
เพราะว่าชายไทยทุกคนรู้สารสกัดจากหอยนางรมเนี่ยมันคืออะไร
ใช่ คนผู้ชายชอบเหมาหอยนางรมมาเป็นกิโล
อ้าวทีนี้ถ้ากินหอยนางรมไป5จาน
ค่ะ
แต่มันไม่มีหลิงจือไม่มีโสมไม่มีแปะก๊วยไม่ action
ใช่
เพราะอะไรมันไม่มี
มันต้องให้มาช่วยกัน
ถูกต้องถูกต้องทุกอย่างต้องมีครรลอง1
ใช่ไหมคะ
2 3 4 จู่ๆซัดแต่หอยนางรมมันจะ
ค่ะ
action ได้ไงในเมื่อ
มันก็อิ่มนะก่อนเลย
เซลล์ยังมี ถูกต้องก็คือเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นอันนี้คือส่วนผสมที่ลงตัวนะครับขอย้ำ1เม็ดเพื่อบำรุงร่างกาย2เม็ดนะครับสำหรับบางท่านเพื่อภารกิจอย่างอื่นนะครับก็คือเป็นแบบนั้น
ค่ะ ใช้งาน เพื่อใช้งานเนาะ
นะครับจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะผมอันนี้เรียนตามตรงนะฮะ
ค่ะ
โดยศาสตร์ของแพทย์แผนจีนเนี่ยนะเขาถือว่า คนเราเนี่ยจะอายุสั้นหรืออายุยืนขึ้นกับพลังชีวิตภาษาไทยก็เรียกพลังชีวิตนะ
ค่ะ ค่ะ
ภาษาจีนก็เรียกพลังชี
ค่ะ
นะภาษาอังกฤษก็เรียก vital energy
ค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยโดยศาสตร์ของแพทย์แผนจีนเขาบอกว่าคนไหนที่อายุจะยืนยาว
ค่ะ
สมรรถภาพทางเพศต้องได้ ใช่ไหมความเป็นชายต้องโอเค
อืม ต้องมาก่อนเลย
ถ้าคนไหนนะเขาบอกนกเขาไม่ขันแล้วนะไม่นาน ตายตามนกเขานี่
จริงเลยอะค่ะ
มันเป็นเรื่องจริง
มันอันตรายมากเลยนะคะ
ทำไม ฮ่องเต้หมอลงหมอหลวงหา บัวหิมะโสมพันปีบำรุงฮ่องเต้เขาไม่ได้ว่าฮ่องเต้เมียเยอะนะนางสนมเยอะไม่ใช่นะเขาต้องการบำรุง
สม ค่ะ กลัวอายุสั้น
ถูกต้องเห็นนะเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
ใช่ไหม ค่ะ
นะซึ่งมันมีแต่โบราณโบราณและไม่ใช่เมืองจีนอย่างเดียวอินเดียก็เชื่ออย่างนั้นไทยเองก็เชื่ออย่างนั้นสังเกตดูคนไหนผู้ชายที่ปึงปังเรื่องความเป็นชายนะ
ค่ะ ค่ะ กำยำ ค่ะ
คนนั้นสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์อายุยืนยาวเห็นไหมเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ตอบสนองโจทย์ข้อนี้นะครับเราต้องการทำให้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเพราะฉะนั้นการเช็คว่าสุขภาพของคุณจะดีหรือไม่เช็คด้วยตัวคุณเองได้
โอ้โห ค่ะ เช็คยังไงดีอะคะ
ก็ความเป็นชายคุณยังปกติไหมล่ะ
<laughs> เออ
ก็คือเป็นแบบนั้นเห็นไหม
แสดงว่าจะต้องแบบว่า เข้าสนามบ่อยๆไงเนาะเช็คความเป็นชายว่า
<laughs>
เอ๊ะเรายังมีอารมณ์อยู่หรือเปล่านะอย่างเงี้ยนะคะมันก็เกิดขึ้นได้
ก็อันนี้จริงๆเป็นเรื่องสำคัญนะ
ค่ะ
เป็นเรื่องสำคัญเพราะนั้นเราต้องดูแลตัวเราไม่มีใครช่วยดูแลเราได้เราต้องดูแลตัวเอง
ค่ะ โอ้โห
เราต้องดูแลตัวเอง
เอางี้ดีกว่าอยากให้พูดถึงว่าความพิเศษของผลิตภัณฑ์มาวินเนี่ยค่ะ
นะครับ ครับผม
พิเศษกว่าผลิตภัณฑ์อื่นยังไงบ้างที่มันแข็งแรง
โอเค
ให้เราอยู่ได้ยันทุกวันนี้
เดี๋ยวก่อนถึงตอนนั้นเนี่ยผมอยากจะแชร์ไอเดียให้ฟังสองเรื่องนะ
จ้ะ ค่ะ
สองเรื่องของคนซึ่งต่างกันแบบ มากเลยนะฮะ
ค่ะ
หนึ่งคนเป็นนักบุญหนึ่งคนเป็นดีเจ
อืม
สองคนนี้เป็นตัวแทนขายสินค้ามาวินของเราทั้งคู่
ค่ะ
หนึ่งคนอยู่ศรีสะเกษหนึ่งคนอยู่บึงกาฬ
ค่ะ
จังหวัดบึงกาฬจังหวัดใหม่ล่าสุดจังหวัดที่77เนี่ย ที่ศรีสะเกษเนี่ย เป็นผู้จัดการธนาคารนครหลวงไทย
ค่ะ
โอเคนะฮะเป็นผู้จัดการธนาคารนครหลวงไทยพอเกษียณปุ๊บไปเป็นมัคคทายกวัดประจำจังหวัด
อืม ค่ะ
ทำวัดเย็นทำวัดเช้าทำวัดเย็นต้องสวดต้องอะไรกัน แต่เป็นตัวแทนขายมาวิน
อ่า
ขายในวัด
เขาขายให้
ขายในวัดอย่างเดียวเลย
เขาขายให้ใครคะ
ก็ทั้งพระทั้งฆราวาส
อ๋อเหรอ
แต่ไม่มีใครกิน2 เม็ด ทุกคนกินแค่เม็ดเดียว
เพื่อบำรุง
เพื่อบำรุงนั่งสมาธิและไม่ปวดเมื่อย
ค่ะค่ะค่ะ
พระเนี่ยนั่งสมาธิทั้งสวดมนต์เนี่ยไม่ปวดเมื่อยปรากฏว่าลูกค้าเต็มไปหมด
จริงนะ
แล้วในวัดเนี่ยนะไม่เพียงแต่ผู้หญิงไม่เพียงแต่ผู้ชายนะผู้หญิงก็กินด้วย
ค่ะ เอาผู้หญิงก็กินมาวินด้วย
ก็ ปวดเมื่อยเหมือนกันนั่งสมาธิ
อ๋อใช
คนละเม็ด
่
แต่ในเชิงกลับกัน
ค่ะ
ดีเจที่เมืองกาญ นะ มีคลื่นสถานีวิทยุ4คลื่นโฆษณาขายมาวิน มีแฟนคลับเยอะ
ค่ะ
เรียกแฟนคลับมาเลย5คนแบบนี้ หั่น2เม็ด2เม็ด2เม็ด1คน
หันไปให้เทส
ตอน 6 โมงเย็น
ค่ะ
พรุ่งนี้ ได้เรื่องยังไงเชิญมา on air หน้าไมค์เหมือนเราพูดกันแบบเนี้ย
สดสด
สดๆ ปรากฏว่าให้ไป5คนอีก2คนติดภารกิจ3คนมาปรากฏว่า
อ๋อ
action ทั้ง3คน คุย30นาทีหน้าไมค์ลูกค้าโทรมาซื้อ30กล่อง
คือตอนเดินมาคุยก็ยัง action อยู่
โอ้ผมไม่ได้ถามตรงนั้น
อ๋อเหรอ
<laughs> ก็คือเป็นแบบนั้น
อ๋อเรียกได้ว่า
30นาทีขายนาทีละกล่อง
อ๋อไข่นาทีละกล่อง
มาวินนะครับทีนี้ความพิเศษของสินค้าเราเนี่ย
ไม่น่าเชื่อว่าไปไวมาก ค่ะ
อันดับหนึ่งคือปลอดภัย
ปลอดภัยแน่ๆ
นั่นคือแน่นอนอันด
เพราะว่าธรรมชาติล้วนๆค่ะ
ับสองเนี่ยได้ผล รับประกันคืนเงินไม่ได้ผลเอามาคืนเราเคลียร์เงินคืน
อ๋อ อุ๊ย
ครับผม
หายากมากค่ะสินค้าที่จะรับประกันความพอใจคืนเงินได้นะคะนี่เลยนะคะผลิตภัณฑ์มาวินค่ะเก๋มาก
ครับ โอเค โอเค
คือถ้าเกิดว่าไม่เห็นผลเอาคืนมาเลยเอาเงินคืนไป
ครับผมโอเค
ไม่โอ้โหทำไมถึงกล้าการันตีขนาดนี้
ก็มันดี
มันดีจริง
ก็มันเห็นผล แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมบอกอย่างนี้นะครับว่าบางทีเนี่ย
ๆค่ะ
ตัวแทนเนี่ยก็ไปแบบคนป่วยๆเนี่ยอันนี้ผมบอกก่อนว่าคนที่ไม่ควรกินมาวินเลยนะฮะเพราะผมกลัวมันไม่ได้ผลไม่ใช่อะไร
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งคนป่วยอาการโคม่าเนี่ยอย่าไปเชียร์
อ่ะ
เบาหวานขึ้นตามา500แล้วเนี่ยไม่ต้องมันไม่ได้ผลหรอก
ค่ะ
มันต้องใช้เวลาอีกนาน
คือกินไปก็เท่านั้นเนาะ
ความดันโลหิตสูงปกติ120ใช่ไหมนี่สูงไป200แล้วแค่เอาตัวให้รอดก็ไม่ไหวแล้วไม่ต้องมาวินแบบนั้นไม่ต้องมาวินนะครับค่อยๆฟื้นก่อนค่อยฟื้นร่างกายนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ปรับไป
แต่สำหรับคนทั่วไปโอเค2เม็ดโอเค
รับประทานได้นะคะตามพึงพอใจแล้วแต่คุณจะใช้งานยังไง
ครับผม แต่เด็กทารกเนี่ยไม่ต้องเลยนะไม่ต้องยังไม่จำเป็นต้องใช้
ยังไม่ถึงเวลา
โอเคยังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ทันโตเลยที่จะไปผึ่งปึ่งปังก็ไม่ได้เลย
นะฮะก็คือเป็นแบบนั้น โอเคถูกต้อง
อ่ะ นะคะก็ ได้รู้เกี่ยวกับตัวสินค้าไปแล้วตัว
ครับ
Product ของเรานะคะกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาวิน ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับคุณผู้ชายนะคะที่มีปัญหาต่างๆนานาเกี่ยวกับสุขภาพไม่ว่าจะเป็นสมรรถภาพทางเพศหรือว่าสุขภาพนะคะที่เกิดขึ้นปวดเมื่อยอะไรใดๆนะคะสามารถให้มาวินช่วยคุณได้ค่ะขอบคุณคุณเอกจริงๆนะคะคุณเอกพิสิทธิ์บุญชนะค่ะ
ครับ ครับผมครับผม
ประธานกรรมการบริหารบริษัทแอมริสกรุ๊ปนั่นเองนะคะที่มาให้ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดีๆเป็นทางออกเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคุณผู้ชายหลายๆคนที่อยู่ทางบ้านเลยล่ะค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเอ๊จะพามาเจอกับแขกรับเชิญอีกหนึ่งคนค่ะคนนี้นะคะเขาก็มีประสบการณ์ตรงนะคะว่าเขาเนี่ย
ครับผม
เสื่อมสมรรถภาพมาหลายวันแล้วนะหลายเดือนแล้วนะแล้วก็พอได้มาเจอมาวินเนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้างช่วงหน้าไปพูดคุยกับเขากันแน่นอนเดี๋ยวตอนนี้พักเบรกสักครู่นะคะต้องลาคุณเอกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 กับรายการสวยใสใส่ใจสุขภาพกับแอมริสแล้วนะคะอย่างที่บอกไปนะคะในช่วงแรกว่าวันนี้เนี่ยกรณีพิเศษนิดนึงหลังจากที่เราได้ไปใส่ใจสุขภาพของผู้หญิงมาแล้ววันนี้เราจะมาในเรื่องของผู้ชายล้วนๆเลยค่ะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยนะคะมาวินค่ะวันนี้ค่ะช่วงนี้พิเศษค่ะเราได้แขกรับเชิญนะคะเป็นถึงดีเจเลยนะคะที่จะมาบอกเล่าประสบการณ์ค่ะว่าเขาเนี่ยมีประสบการณ์เกี่ยวกับสุขภาพตัวเองยังไงบ้างแล้วก็ รู้สึกยังไงบ้างกับผลิตภัณฑ์มาวินนะคะวันนี้อยู่กับเอละค่ะกับคุณกรณ์ยเดชวงศ์ชัยเจริญเดชนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
หรือว่าดีเจกรนั่นเองนะคะ
ดีเจกรครับ เรียกง่ายๆเนาะ
ใช่แล้วนะคะจะได้แบบว่าถนัดปากนิดนึง
ครับ ครับ
นะคะเห็นพี่ดีเจกรขนาดนี้แล้วดูเหมือนแบบว่าสุขภาพร่างกายเนี่ยแข็งแรงเหลือเกิน
เหมือนแข็งแรงนะ
มันแข็งแรงนะคะ
แข็งนอกอ่อนใน
แข็งอ่อนหน่อย
<laughs> นะฮะ
ต้องถามก่อนดีกว่าว่าที่มาที่ไปก่อนที่จะมารู้จักผลิตภัณฑ์มาวินพี่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องของสุขภาพไหมคะในเรื่องของ สุขภาพไม่ดีอะไรแบบนี้ค่ะมีไหม
ก็ก่อนหน้านี้เลยนะครับนะน้องเอคุยกันตรงๆเนาะ
ค่ะ
ดูเหมือนพี่กรณ์เนี่ยนะดีเจกรณ์เนี่ยนะดูเหมือนจะแข็งแรงนะครับแต่เวลาที่จะใช้งานหมายถึงว่าไอ้หนูหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะในเรื่องของสมรรถภาพมันใช้งานไม่ได้ผลเต็มที่เต็มทางไม่ 100%
ค่ะ ค่ะ ไม่ 100% แสดงว่าทำงานหักโหมหนักไม่มีเวลาไม่ดูแลตัวเอง
นะ หลายเรื่อง ความเครียด
ค่ะ
นะในเรื่องของหน้าที่การงานใช่ไหมครับ
ค่ะ
ความเครียดในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะค่าครองชีพต่างๆรายได้นะฮะหลายเรื่องนะ
ค่ะอืม ค่ะ
ส่งผลให้กระทบต่อปัญหาสุขภาพและก็ครอบครัว นะฮะ
อืม
เรื่องสมรรถภาพเป็นผลครับอันนี้มีผลมากๆเลยมันก็เสื่อมไปตามนะในเรื่องของความเครียดของเราด้วย
ค่ะ มันส่งผลจริงๆนะเพราะว่าเคยเห็นแบบว่าคุณผู้ชายหลายๆท่านนะคะเครียดมากเลยซีเรียสกับเรื่องนี้มากๆหลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นแค่เรื่องแบบว่าเรื่องลามกจริงๆมันไม่ได้ลามกจริงๆสมรรถภาพทางเพศเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จะบ่งบอกเกี่ยวกับอายุของเราได้เลยนะแล้วก็สุขภาพภายใน
นะครับ ครับ
นะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้พอพี่รู้ว่าสมรรถภาพของพี่เนี่ยมันไม่เหมือนเดิมแล้วเคยไปปรึกษาแพทย์บ้างไหมคะ
ไม่กล้าไปครับอาย นะฮะคุยกันตรงๆว่าไม่กล้าไปอายมาก
<laughs> เออเนาะ ใช่
นะครับ
นะคะเชื่อว่าผู้ชายหลายคนเป็น
เพราะว่า ถูกต้องลูกผู้ชายนะลูกผู้ชายชื่อไอ้แผนเรื่องนี้ยอมไม่ได้
ค่ะ
<laughs> นะครับ
<laughs> แล้วยังไงคะเป็นยังไงมายังไงถึงมารู้จักกับมาวินได้คะ
คือก่อนหน้านี้ต้องกล่าวถึงก่อนว่าปัญหาครอบครัวนะฮะมีมากมาย
ค่ะ
เรียกว่าสะกิดไม่หือไม่อือนะในเรื่องของความเครียดด้วยและเรื่องของความเสื่อมสมรรถภาพต่างๆของเราที่เคยแข็งแรงมันถดถอยลงไป
อ๋อ ค่ะ
นะครับอันนี้รู้ตัวเลยแต่นะครับพอดีโชคดี
อือฮึ ค่ะ
มีเพื่อนมาแนะนำนะฮะแนะนำให้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ของบริษัทนะฮะแอมริสนะฮะคือผลิตภัณฑ์มาวินตัวนี้นะครับที่วางนี่นะฮะ
ค่ะ อืมตัวนี้เลย
ตอนแรกไม่รู้อะไรเลยนะครับเพื่อนบอกว่า ทานตัวนี้สิ2 เม็ด
ค่ะ
แล้ว
2 เม็ดเอาอยู่
2 เม็ดแล้วสุขภาพร่างกายจะแข็งแรงเขาไม่พูดถึงเลยนะครับว่า
<laughs>
จะช่วยได้ในเรื่องของสมรรถภาพ
ค่ะ
จะกลับคืนมาไอ้หนูจะใช้งานได้แข็งแรงเต็ม 100% อะไรเขาไม่พูดถึงนะเขาบอกให้ทานตัวนี้แล้วจะนอนหลับฝันดีและจะมีความสุขเราก็มันยาอะไรกันแน่เอามาให้กิน
อืม ค่ะ จริงๆเขาบอกใบ้เป็นในๆนะนอนหลับฝันดีนะ
นะฮะ ถูกต้องเลย
<laughs> แล้วก็ได้มาลองทำไมถึงตัดสินใจว่าเออฉันลองก็ได้
ก็คือเชื่อเพื่อนนี่ครับปกติเพื่อนคนนี้รักกันมาก นะฮะ
อ๋อ
ไปไหนไปกัน
แล้วตัวเพื่อนใช้หรือเปล่าคะ
ตัวเพื่อนเขาน่าจะใช้มากกว่าผมนะฮะเพราะเขามีกิ๊กเยอะ
<laughs> อ๋อกิ๊กเยอะ
<laughs> นะครับ
แหมมันต้องมีสมรรถภาพอยู่ตลอดเวนะถ้าเกิดเสื่อมเมื่อไหร่นี่กิ๊กหายเลยนะ
ใช่ครับ
เออนะคะแล้วก่อนหน้านี้เคยศึกษาเรื่องผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบ้างไหมคะ
เคยดูในเน็ต นะฮะ search ดูในเน็ตหลายรายการด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ของ
ค่ะ
อีกยี่ห้อหนึ่งเป็นชื่อจีนๆเนาะคงไม่พูดถึงชื่อเขาเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่
ค่ะ ค่ะค่ะ
มีรูป
ค่ะ
อวัยวะเพศเลยที่มันจะขยายขนาดอะไรวะเคยศึกษาอยู่แต่ไม่กล้าครับ
โอ้โห คล้ายๆไวอาก้าอะไรอย่างเงี้ยเลยปะคะ <laughs> แต่ไม่กล้า
ครับผม
<laughs> ไวอาก้าแต่ไม่กล้า
ครับ
ค่ะแล้วก็คิดยังไงคือทำไมถึงไม่ลองไปใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆดูก่อน
ไวอาก้าใช่ไหมครับก็มีเพื่อนรุ่นพี่ครับเป็นนายทหารนะครับยศพันโทเนาะ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าเขามีกิ๊กมีแฟนเยอะมีนักร้องแล้วก็เขาไปใช้ไวอาก้าไม่ทราบว่าเขาไปใช้มากเกิน
ค่ะ
ปริมาณหรือเปล่า
อืม
นะฮะแล้วเขาก็มีปัญหาเรื่องหัวใจล้มเหลว
ค่ะ แบบว่า ต้องใช้นะคะก็ใช้ไวอาก้าเกินขนาดก็ทำให้ช็อกได้
ครับ
นะคะอันนี้เป็นเรื่องอันตรายมากๆแต่ว่าเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาวินทำจากสมุนไพรธรรมชาติล้วนๆพี่รู้ตรงนี้ป่ะคะก่อนที่จะมารับประทาน
เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ทำจากสมุนไพรธรรมชาติไม่มีผลข้างเคียงแต่ไม่บอกสรรพคุณครับ
แต่ไม่บอกสรรพคุณ
ถูกต้อง
คือให้ลองเอง
ให้ลองเอง
นะคะ
2 เม็ดเพื่อนแกะให้ทาน2 เม็ดประมาณ 6:30 ประมาณ 6:30 ถึง 1 ทุ่มเนี่ยฮะ
ค่ะ
นะครับตอนนั้นก็คือกินสังสรรค์มีจิบเบียร์กันนิดหน่อย
ค่ะ
ก็ทานแล้วหลังจากนั้น 2 ทุ่มครึ่ง 3 ทุ่มเนี่ยเพื่อนกลับบ้านนะครับผมก็อาบน้ำอาบท่า
ค่ะ
นอนปกตินะมารู้สึกตัวอีกทีตอนประมาณเที่ยงคืนกว่าๆหรือประมาณตีหนึ่งนะรู้สึกว่า
ค่ะ
ปวดฉี่
อ่า
<laughs> กลางดึกนะ
อ่าค่ะ
เอ๊ะ ปวดฉี่กลางดึกก็ลงไปเข้าห้องน้ำปกติใช่ไหมครับแล้ว
ค่ะ
เวลากลับมานอนเนี่ย ส่วนนั้นอะนะฮะที่มันไม่หือไม่อือ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่ามันเริ่มกลับมา
มันกลับมาแล้ว มันเริ่มมามีชีวิตชีวาแล้ว
มันมีความรู้สึกชัดเจน ใช่ครับ
นะคะ
มันมีการผงกหัวตอบรับด้วยนะ
เออมีการตอบรับด้วยว่าฉันมาแล้วนะ
<laughs> นะใช่ครับ ใช่
รู้สึกดีขึ้นไหมคะ happy
รู้สึกดีขึ้นครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยระยะเวลาที่เดี๋ยวอยากให้บอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าระยะเวลาที่จะเห็นผลเลยเนี่ยคือทันทีเลยป่ะคะ
ทันทีไหมไม่ทันทีครับ
หรือว่า ระยะเวลาเท่าไหร่คะกว่าจะเห็นผล
คือในความรู้สึกส่วนตัวนะครับในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับที่ทานเองเป็นส่วนตัวเนี่ยคิดว่าเกี่ยวข้องกับอายุ
ค่ะ
นะครับแล้วก็
อืม
สมรรถภาพร่างกายด้วยนะครับอย่างตอนนี้ยังไม่อยากบอกเลยว่าใกล้ถึงหลักสี่แล้ว
ค่ะ
นะฮะพอใกล้ถึงหลักสี่เนี่ย
<laughs> แต่ดูเด็กดูเด็กกว่านั้นนะคะ
นะครับ
<laughs>
เราในฐานะนักจัดรายการด้วย
ค่ะ
ถ้าเพื่อนรู้หรือใครรู้ว่าเราเสื่อมสมรรถภาพ ใช้ไม่ได้ ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ตรงไหน
อ๋อ อายนะคะ
วันนี้นะครับต้องขอบคุณเพื่อนคนนั้นเป็นอย่างสูงเลยนะฮะแนะนำให้รู้จักกับมาวินทาน2เม็ดนะครับจากประมาณ1ทุ่มเนี่ยตีหนึ่งตีสองเนี่ย
ค่ะ
มันใช้งานได้
มันสามารถกลับมาทำงานได้ปกตินานกว่าเดิม
นะครับ มันสามารถใช้งานได้ ครับ เราก็ไม่กล้าใช้งานนะ
ค่ะ
เพราะว่าไม่รู้ว่ามันขึ้นมาแค่ชั่วคราวหรือถาวร
ไม่รู้ว่าชั่วคราวหรือว่าตลอดไป
แต่ปรากฏว่าก็นอนอยู่อย่างนั้นนอนหลับไปตื่นมาตอนเช้า6 โมงเช้ามันยังเคารพธงชาติอยู่เลยครับ
ค่ะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะคะว่าจะสามารถทำให้คุณผู้ชายกลับมาปึงปังเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณผู้ชายมากๆแต่ว่ามันมีเรื่องที่ดีกว่านั้น
ครับ ครับ
คุณพี่นอกจากจะรับประทานนะคะแล้วทำให้สมรรถภาพของพี่ดีขึ้น
ครับ
พี่ยังจะ จำหน่ายด้วย
จำหน่ายด้วยครับ
อ่าอะไรที่ทำให้พี่ถึงลองเอามาแบบบอกต่อกับคนอื่นนะคะ
คือเมื่อเราทานเองใช่ไหมครับพอทานเองแล้วเนี่ยรู้สึกว่าร่างกายเราดีขึ้น นะครับอาการที่ว่าฉี่สะดุดหรือว่าขัดเบาเนี่ยมันดีขึ้นด้วย
ค่ะ
หลายๆส่วนสมรรถภาพกลับคืนมานะครับความมั่นใจต่างๆที่เราเคยเสียไปวันนี้กลับคืนมาทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็หันเข้ามาศึกษาโทรศัพท์ตามเพื่อนเข้ามานะครับแล้วก็ศึกษากับท่านธนาแสน นะครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย
ค่ะ
มันมีข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ยังไงและมีส่วนประกอบอะไรบ้าง
อืม ค่ะ
นะครับเป็นสมุนไพรจริงไหมมีผลข้างเคียงกับร่างกายไหมพอไม่มีนะครับกินต่อเนื่องผลกระทบก็ไม่มีอาการข้างเคียงไม่มีมีแต่ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆก็เลยบอกต่อเพื่อนนักจัดรายการด้วยกัน
ค่ะ อ๋อ
นะครับแล้วก็เพื่อน
เอาคนใกล้ๆตัวก่อนเนาะ
ถูกต้องครับ
นะคะแล้วเพื่อนเป็นยังไงคะ
ตอนนี้นะฮะตอนแรกไม่เชื่อผม
ค่ะ
นะตอนแรกไม่มีใครเชื่อเลย
ค่ะ
เราก็ใช้วิธีเดียวกับที่เพื่อนหลอก
อืม
ก็คือให้ทานไปก่อน2เม็ด
ลองก่อน
ลองก่อน
แล้วก็ ค่อยมีผลยังไงกลับมาว่ากัน
ครับก็มีเพื่อนเป็นตำรวจสายตรวจ2คน
ค่ะ
ขี่มาพอดีกลับจากบริษัทเลย
ค่ะ
เที่ยงคืนเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ตัดให้ทานเลย2เม็ด2เม็ด บอกเพื่อนบอกว่าทานแล้วจะสดชื่น
<laughs> ดิฉันแจก <laughs> บอกแค่นี้
<laughs> บอกแค่นี้
แล้วเพื่อนก็ไปลองก่อน
ให้ลองเลย
ไปลองแล้วก็กลับมาหาไหม
กลับมาหาครับเช้ากลับมาหาเลย
อ๋อเหรอคะ
กลับมาหาบอกว่าเอาอะไรไปให้เขาทาน
โอ้โห
นะฮะ
ต้องถามดีกว่าว่าตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้เนี่ยมีรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่อะคะกับมาวินเนี่ย
ณวันนี้นะครับที่ดูเช็คหน้าคอมนะครับ 37,000 บาทครับ
โอ้โห37,000 บาทนะคะเท่ากับกี่เดือนของหนูก็ไม่รู้อะนะโอ้รู้สึกว่า ตัวเนี้ยเนี่ยจะไม่ใช่แค่ทำให้คุณผู้ชายเนี่ยกลับมาสุขภาพแข็งแรงนะยังสามารถเอาไปจำหน่ายได้แล้วก็ทำธุรกิจได้
ครับ
อันนี้คือ สิ่งที่มาเป็นแรงบันดาลใจให้พี่กรณ์เนี่ยเริ่มที่จะไปขายเนี่ยจริงๆแล้วคืออะไรอะคะ
แรงบันดาลใจที่ จะนำไปขายใช่ไหมครับ
ใช่
อย่างที่พี่กรณ์บอกดีเจกรณ์บอกตั้งแต่ครั้งแรก
ค่ะ
ว่าปัญหาความเครียดต่างๆปัญหาสมรรถภาพที่มันเสื่อมถอยลง
ค่ะ
นะครับรวมถึงค่าใช้จ่ายค่าครองชีพต่างๆมันสูงขึ้นวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์มาวินเรามีบริษัทแอมริชนะครับ
ค่ะ
มีผลิตภัณฑ์ชั้นหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วสามารถที่จะทำให้สุขภาพร่างกายดีสมรรถภาพกลับคืนมาด้วย
ค่ะ
รายได้ดีรายได้กลับมาด้วย
ค่ะ
นะครับก็อยากจะชวนเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้นะฮะ สนใจอยากมีสมรรถภาพที่ดีขึ้นอยากมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับเรียกความเป็นชายกลับคืนมานึกถึงมาวินครับ
โอ้โห นะคะเรียกได้ว่าได้ความเป็นชายกลับคืนมาแล้วก็ยังสามารถสร้างรายได้ให้คุณได้อีกด้วยนะคะ
ครับ
ยังไงก็ตามนะคะใครที่สนใจอยากจะรับสินค้านะคะคุณมาวินของเราเนี่ยไปใช้นะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หนูต้องขอขอบคุณพี่ดีเจกรมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ให้กับคุณผู้ชายที่อยู่ทางบ้านได้รับทราบทั่วกันว่าควรจะใส่ใจนะคะเกี่ยวกับสมรรถภาพของคุณอย่างไรนะคะเพื่อชีวิตที่สมบูรณ์นะคะในอนาคตแล้วก็ตั้งแต่นี้ต่อไปนะคะก็ยังไงก็ตามค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเอ๊กับพี่ดีเจกรก็ต้องลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวคราวหน้านะคะต้องมาติดตามกันว่าเราจะเอาเรื่องอะไรมาพูดคุยกันนะคะกับรายการสวยใสใส่ใจสุขภาพกับแอมบริกค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ